ครับผม มา ดูอีกหนึ่งงานทดลองครับ วันนี้เราได้นี่มาครับนี่ เชื้อเห็ดโคน นะครับ เชื้อเห็ดโคนที่มีเห็ดโคนออกแล้ว นี่คืออะไร นะครับ อันนี้เรา พ่อไปขุดมาครับ ขุดมา เก็บไว้จนลืมเลยครับ จนลืมเลยจนเห็ดโคนเขา ขยายตัวจนออก เป็นเห็ดแล้วนะครับ เป็นเห็ดออกมาแล้ว ตอนนี้เราจะมาทดลองเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ ยังเป็นงานทดลองอยู่เนาะ ตัวนี้เราจะใช้พีทมอสนะครับ พีทมอส พีทมอสจะเป็นพีทมอสตัวนี้เลยนะครับ เอามาทำเป็น วัสดุ เพาะวัสดุปลูก นะครับ แล้วก็เราจะมีถาดไดโซะ แล้วก็ฝาครอบนะครับ ฝาครอบไดโซะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันเลยก็เอาพีทมอสลงไป พีทมอสลงไปนะครับ ใส่พื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาง่ายๆเลยก็ เชื้อเห็ดนะครับ วางเดี๋ยวเราจะวางเป็นจุด จะวางเป็นจุด ประมาณนี้ วางให้สวยงามครับวางให้สวยงามให้เขา มีพื้นที่นะครับ ตัวนี้เราถาดไดโซเรามีแค่สามถาด เนาะ เดี๋ยวเราก็จะ แบ่งกันให้เขาได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ต่อไปก็ เอา พีทมอสเนี่ยลงคุมเลยคุมสัก ประมาณ หนึ่งนิ้วกว่าๆนะครับหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนั่นแหละนะครับ นี่นี่ลงไปเลย ตัวทำไมถึงต้องเป็นพีทมอสทำไมไม่เป็นขุยมะพร้าวนะครับ เพราะว่าพีทมอสเนี่ย ก็คือความบริสุทธิ์ในเรื่อง เชื้อราของเขามันจะดีกว่า หมายถึงว่าเขาจะไม่มีเชื้อราที่ ที่น่าจะเป็นอันตรายต่อเชื้อเห็ดโคนนะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำ ให้ความชื้น นะครับ น้ำให้ความชื้น จะให้ความชื้น รดพอหมาดๆนะครับ พอหมาดๆเอาแค่ด้านหน้าก็พอ นะครับ ให้เขาซึมลงไป สู่ด้านล่าง โอเค น่าจะประมาณนี้ ด้านล่างก็น่าจะซึมแล้ว แล้วก็ ถาดไดโซะครอบ แล้วก็เก็บในที่ ที่มีแสงลำไรนะครับ ผมว่าผมจะเอาลงใต้โต๊ะเลยมาลงใต้โต๊ะ กึ๊บ เอาตรงนี้เลยนะครับ นี่ ร่มรำไรแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับ ติดตามชมอีกน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวจะมาอัปเดต โอเคครับ